สวัสดีครับผมพบกับผมบ่าวสองครับผมที่ช่องดาวเดือนฝ่า Channel อีกคือเก่าครับผม ครับผมกะ ฝากติดตามบ่าวสองนำด้วยครับเด้อช่องผู้บ่าวสองอินดี้ครับผม มื้อนี้เป็นแอดมินซัวข้าวครับผม ครับมื้อก่อนลุงพลเราไปเบิ่งรถป้ายแดงมื้อนี้เราไปเบิ่งรถไถ อีกจักหน่อยก็มื้ออื่นลุงพลก็ไปเบิ่งเครื่องบินส่วนโตเลยครับผม นักข่าวเขาสิได้มีข่าวเล่นกันครับผม นั่นแหละไส้เดือนมันสิได้ดิ้นครับ เอาให้มันดิ้นในสุดครับผม มือฮื้อถัดไปอีกลุงพลก็ไปเบิ่งรถเบนซ์ไหมมือต่อไปอีกก็ไปเบิ่ง BMW ครับผมเสื้อเบอร์สองครับผม เอาให้มันสุดๆไปเลยครับ เอาให้เขาแบบ ทำมาหากินกันไปเลย เอาแบบให้เขาเหลือใจเหลือหยังก็ว่ากันไปครับลุง เอาแบบให้คนมันงึดเลยครับให้มันดิ้นอยู่นั่นแหละครับ ให้มันดิ้นอิสาอิตาร้อนอยู่นั่นแหละครับลุง จัดไปเลยครับ แต่เรื่องนี้เนาะลุงพลมันต้องให้แบบให้ถึงหูของผู้บริหารคูโบต้าเลยครับผมลุงพลสิได้เป็นไอ้หนุ่มคูโบต้า นั่นแหละเป็นพรีเซนเตอร์แบบบ่ต้องจ้างครับผม เพราะว่า ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลกับโฆษณาซอยฟรีครับผมคอมเมนต์ไว้ด้วยครับเดี๋ยวบ่าวสองมาอ่านครับผมคันคิดคือกันเมนไว้ครับผม เดี๋ยวสีมาอ่านครับบ่าวสองลาไปก่อนครับผมบ่าวสองเห็นงานมาเมื่อยๆครับขอไปพักผ่อนกันครับบ๊ายบายครับผม ฝากไว้ให้คิดครับ คิดแล้วก็เม่นนะเด้อครับคันคิดคือกันบ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่เบิ่งครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ